อันนี้คือหักดิบเลยนะ นั่นก็คือลืมตัวละครภาคพ่อไปซะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมกับ HedYung กันในวันนี้นะในรายการ zeVenRanking วันนี้ขอเสนอ เจ็ด สิ่งที่ทำให้คุณดูอนิเมะ Boruto ให้สนุกแบบว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือที่เหลือไว้ไม่ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแบบการดราม่าจริงๆอยากทำมานานแล้วนะครับผมแต่ว่าแบบมันไม่มีโอกาสเลยเริ่มมาที่วิธีแรกเลยนะครับผมก็คือเข้าใจเนื้อเรื่อง แบบว่ามันต้องเข้าใจก่อนว่าภาค Boruto เนี่ยมันกล่าวถึงอะไรนะครับผมแล้วแก่นเรื่องเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งเนื้อเรื่องหลักของมันเนี่ยก็จะเกี่ยวกับตระกูลโอซึซึกิเนี่ยแบบจริงจังเลยแบบแน่นๆ แล้วก็สูบจักระจากโลกนะครับผมเป็นโลกเนี่ยเป็นเพียงแค่แหล่งพลังงาน แล้วก็กลุ่มคาระนะครับผมที่เป็นตัวร้ายหลักของภาคเด็กเลย ซึ่งผู้นำของกลุ่มคาระเนี่ยก็เป็นตัวละครสำคัญนะครับผมที่มาพร้อมกับคางุยะด้วยซ้ำเพียงแต่พลังและก็ร่างกายในปัจจุบันของเขาเนี่ยไม่สามารถได้ทำภารกิจนี้ได้สำเร็จนะครับผมก็เลยต้องหาร่าง host ใหม่ก็คือคาวากินั่นแหละ และพอเห็นนี้นะครับผมมันก็เลยจะไปเชื่อมกับพลังที่เรียกว่าคามะ ซึ่งมันเหมือนเป็นรอยสักนะครับผมที่แสดงถึงว่าตัวเองนั้นกำลังถูก install อยู่ใช่แล้วครับผมก็คือมันเป็นอันเดียวกันกับที่ Boruto โดนจากโมโมชิกินั่นแหละ จากที่ผมพูดมาเริ่มสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าพลังมันเกินสเกลของสัตว์หางไปอีก แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะพยายามให้เราได้เห็นนะครับผมชีวิตอันสดใสแล้วก็มีความสุขใช่ไหมล่ะของ Boruto แล้ว Boruto เนี่ยก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมพร้อมกับความสงบสุขที่เริ่มหายไป ใครที่ตามดูเนี่ยก็จะสังเกตเลยว่าโทนของเรื่องเนี่ยมันจะค่อยๆแบบว่า dark ขึ้นเรื่อยๆแบบธีมมันเริ่มเทาขึ้นเรื่อยๆ วิธีที่สองนะครับผมดูเฉพาะเนื้อเรื่องหลักอย่างที่ทราบนะครับผมว่าอนิเมะ Boruto เนี่ยมีหลายตอนใช่ไหมแบบสองร้อยเกือบเกือบสามร้อยตอน มันก็จะมีตอนพิเศษนะครับผมตอนเสริมหรือว่าตอนหลักที่แบบบวกเสริมเข้าไปด้วยอีก แต่เราสามารถเลือกได้นะว่าจะดูเนื้อเรื่องหลักหรือว่าเนื้อเรื่องเสริมนะผมก็ไปตามหาดูเขาจะเขียนไว้ตามเว็บต่างๆนั่นแหละมาต่อกันที่วิธีที่สามนะผมเอาจริงๆแล้วผมแนะนำวิธีนี้มากกว่าวิธีที่สองอีกนะนั่นคือการดูเป็นภาคๆนะครับผมดูเป็น saga เป็นแบบเออเป็นเนื้อเรื่องอะเพราะว่ามันจะมีบางเนื้อเรื่องที่เป็นแบบว่าเนื้อเรื่องเสริมที่แบบว่าน่าสนใจแล้วก็ทำให้เราเข้าใจตัวละครมากขึ้นนะครับคือแบบว่าพอเริ่ม saga เนี่ยอาจจะดูงงๆแบบอะไรอะแต่พอกลางๆเรื่องแล้วก็ท้ายๆภาคเนี่ยมันจะรู้สึกแบบเริ่มมันแล้วและมันก็จะเชื่อมไปวิธีต่อไปนะครับผมก็คือวิธีที่เอ่อวิธีที่สี่นั่นก็คือเข้าใจอารมณ์ตัวละคร อันนี้ก็ถือว่าสำคัญมากๆนะครับผมมองเป็นแบบมองตัวละครเป็นนักแสดงเลย อย่างเช่นทำไม Boruto ตอนเด็กเนี่ยถึงไม่ค่อยชอบนารูโตะนะครับผมแบบว่าทำไมถึงดูเกลียดพ่อตัวเอง แล้วแบบว่าทำไมน้องซาราดะเนี่ยถึงอยากเป็นโฮคาเงะนะครับผมแล้วตัวประกอบเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมการเข้าใจตัวละครเนี่ยก็สำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันจะมีบางคนที่แบบว่าดูแบบผิวเผินแล้วก็ด่าตัวละครนะครับผมวิจารณ์ตัวละครแค่แบบเห็นแค่แบบเห็นแค่ภาพอะมาถึงวิธีที่ห้านะครับบอกเลยว่านี่คือวิธีที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คนดู Boruto สนุก นั่นก็คือหาตัวอวยนะครับผมในภาค Boruto ที่สำคัญคือต้องเป็นตัวละครในภาค Boruto เท่านั้นนะครับผมในภาคนารูโตะภาคพ่อเนี่ยไม่เกี่ยว อย่างเช่นผมชอบน้องซาราดะใช่ไหมล่ะนั่นเนี่ยทำให้ผมสามารถที่จะดู Boruto ได้เนี่ยแม้แต่ว่าตอนพิเศษหรือตอนเสริมเนี่ยผมก็ดูได้หมดเลย จากนั้นเนี่ยความคิดก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับผมว่าตัวละครอื่นก็เอ้ยก็ดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็มิซึกิเนี่ยผมซูมิเระหรือว่าตัวละครอื่นๆก็น่าสนใจเหมือนกัน หรือจะเป็นฝั่งพวกตัวร้ายก็ได้นะครับผมแบบว่าจีเกนโอซึกิโค้ดอะไรพวกนี้ก็อวยได้หมดเลยนะครับผมหรือไม่ก็ถ้าไม่อยากอวยเป็นตัวละครก็อวยเป็นคู่ก็ได้นะผมแบบเป็นจิ้นจิ้นอะไรอย่างเงี้ยเออก็ได้หมดเลยนะทำให้เราดูได้ยาวๆ วิธีที่หกนะครับผมอันนี้คือหักดิบเลยนะนั่นก็คือลืมตัวละครภาคพ่อไปซะเพราะว่าถ้าเกิดขืนคุณยังดูภาค Boruto ทั้งที่คุณแบบยังรู้สึกคาดหวังนะครับอยากเห็นตัวละครภาคพ่อเนี่ยโชว์เทพหรือว่ามีบทเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แล้วนะเพราะมันไม่ใช่ภาคของพ่อใช่ไหม แล้วพอเห็นตัวละครภาคพ่อเนี่ยโดนเรียกว่าโดนยำใช่ไหมก็รู้สึกแบบเอ้ยไม่ไหวแล้วก็ให้คิดซะว่ามันเป็นแบบว่าภาคในอีกโลกหนึ่งเนี่ยเป็นจักรวาลคู่ขนานก็ได้นะครับผมแค่คิดว่าพวกนารูโตะเนี่ยมันจบไปตั้งแต่ The Last แล้วก็ได้ความหมายของผมก็คือให้มองตัวละครภาคพ่อเนี่ยเป็นตัวเสริมก็พอนะครับเพราะว่าภาค Boruto เนี่ยมันไม่ใช่ โอ วี เอ หรือว่าตอนพิเศษนะครับผมหลัง The Last ใช่ไหมแต่มันก็คือภาคใหม่ไปเลยแบบก็คือเป็นโบรูโตะเลยแต่สาเหตุที่เขายังเอาภาคพ่อเนี่ยมากล่าวถึงเพราะว่ามันยังมีเนื้อเรื่องบางอย่างในภาคนารูโตะเนี่ยที่ยังไม่คลายนะครับผมแล้วก็ยังไปต่อได้ก็คือเนื้อเรื่องของพวกตระกูลโอซึซึกินะครับผมแล้วก็ดาวบ้านเกิดอะไรต่างๆเนี่ยมันยังน่าสนใจอยู่นะวิธีสุดท้ายนะครับวิธีที่เจ็ดเอาตามจริงแล้วมันจบที่หกแล้วแหละแต่ว่าอยากให้มีเลขเจ็ดไงนั่นก็คือให้ทุกคนเนี่ยดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับผมจะได้ไม่งงตอนและก็ซับแบบผิดพลาดหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดดูแบบซับไทยได้ข่าวว่ามีภาคไทยด้วยนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านซับการดูแบบถูกลิขสิทธิ์เนี่ยทำให้คุณไม่งงนะครับผมว่าดูถึงภาคไหนแล้วหรืออะไรเงี้ยแบบไม่งงตอนงงภาคอะไรเงี้ยก็นั่นแหละนะครับผมนี่ก็คือเจ็ดวิธีที่ผมได้มาจากประสบการณ์ของผมล้วนๆเลยนะครับผมไม่ได้ค้นหาข้อมูลหรืออะไรเลยนี่คือแบบความรู้สึกล้วนๆแบบว่า no script กันเลยเอาไว้ให้สำหรับคนที่อยากดู Boruto แบบว่าเอ้ยดูยังไงให้สนุกคืออยากจะดูอะแต่สำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบ Boruto เลยนะครับผมดูยังไงมันก็ไม่สนุกหรอกครับไม่ว่าคุณจะแบบไม่ชอบเนื้อเรื่องหรือว่าไม่ชอบตัวละครก็ตามนะผมแนะนำเลยว่าอ่าหลีกเลี่ยงแล้วก็ไปดูเรื่องอื่นก็ได้นะครับผมมันมีอนิเมะอีกหลายเรื่อง <laughs> แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคือมีคนเริ่มกลับมาติดตามนะครับผม Boruto ในภาคอ่า The Two Blue Vortex ใช่ไหมล่ะซึ่งผมก็ดีใจมากๆเลยนะแต่ผมจะบอกว่าเนื้อเรื่องก่อนภาค Time Skip เนี่ยก็สนุกเหมือนกันนะครับผมก็ไปดู survey ในช่องผมได้นะก็มีแบบว่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้อยู่นี่
Help me. I am so lonely.